ขณะที่ทางด้านของคุณอุ๊งอิ๊งครับนางสาวแพทองธารก็กล่าวในที่ประชุมว่าตนเองเนี่ยได้ไปพูดคุยกับประเทศเกาหลีอเมริกาและตัวแทนของ ยู เอ็น ซึ่งทางเกาหลีเป็นต้นแบบของซอฟต์พาวเวอร์และเกาหลีเองก็พร้อมจะสนับสนุนและให้คำแนะนำกับเราหากเราเจอปัญหาเพื่อให้เราผ่านการทำงานไปให้ได้ราบรื่นที่สุดส่วนของสหรัฐอเมริกาคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าได้มีการพูดคุยถึงเรื่องการศึกษาผ่านการแลกเปลี่ยนนักเรียนที่ไทยยังติดขัดเรื่องค่าครองชีพสูงแต่อเมริกาสามารถส่งนักเรียนมาแลกเปลี่ยนกับไทยได้เช่นเรื่องการทำหนังกำกับภาพยนตร์เนื่องจากสหรัฐมีฮอลลีวูดหรือหากนักเรียนไทยเดินทางไปศึกษาที่สหรัฐก็สอบถามไปว่าจะสามารถสนับสนุนได้มากแค่ไหนในเรื่องนี้ส่วนกระแสที่มีคนพูดกันเยอะว่าตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยเข้าใจซอฟต์พาวเวอร์จริงหรือไม่จึงขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออำนาจละมุนนี่อำนาจละมุนที่ไม่ต้องการใช้อาวุธหรืออะไรที่รุนแรงเพื่อใช้ซอฟต์พาวเวอร์ให้ชนะใจหรือเข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมนั้นๆโอบรับวัฒนธรรมต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ยกตัวอย่างเช่นปรากฏการณ์ช็อกมิ้นท์ที่เกิดความฮิตฮอตเกิดความนิยมขึ้นช็อกมิ้นท์อยู่ๆก็ขายดีขึ้นมาอันนี้คือวัฒนธรรมที่ถูกโอบรับโดยคนไทยในประเทศเองนั่นคือเศรษฐกิจภาพเล็กหรือภาพของร้านค้าที่เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากมายแต่ซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่ทางเพื่อไทยพยายามทำอยู่ขณะนี้คือต้องการผลักดันสิ่งเหล่านี้ให้เป็นระดับโลกมากขึ้นนะครับใน สิบเอ็ด อุตสาหกรรมที่เราแถลงไปเช่นเรื่องเทศกาลหนังสือภาพยนตร์เกมส์ซีรีส์และอื่นๆซึ่งต้องการจะผลักดันสิ่งเหล่านี้เพื่อเพิ่มให้คนไทยทุกคนได้พัฒนาตัวเองในนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เกิดการพัฒนาทักษะผลักดันไปสู่ระดับจังหวัดระดับประเทศหรือผลักดันไประดับนอกประเทศต่อไปครับ
เออก็เข้าใจดีว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีคนพูดเยอะนะคะว่าเออเราเข้าใจในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์จริงไหมซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยอธิบายได้อย่างอย่าง ง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจกันได้ง่ายๆเนี่ยนะคะคือมันเป็นเหมือนพลังอำนาจหนึ่งนะคะที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอำนาจละมุนใช่ไหมคำพูดที่ทางภาษาไทยได้บัญญัติไว้เนี่ยไม่ต้องการใช้อาวุธหรืออะไรที่รุนแรงเป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการชนะใจหรือเข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมนั้นๆหรือโอบโอบรับวัฒนธรรมต่างๆที่เข้ามาสมมติเรามีอยู่เรื่องนึง อย่างช็อกมิ้นท์ก็ได้ค่ะยกตัวอย่างได้ง่ายที่สุดอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นพอพอพอ เกิดความฮิตความนิยมขึ้นช็อกมิ้นท์ขายดีขึ้นมา อันนั้นคือวัฒนธรรมที่ถูกโอบรับโดยคนไทยในประเทศเองแน่นอนค่ะอันนั้นเศรษฐกิจภาพเล็กคือภาพของร้านค้าก็เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากมายใช่ไหมคะแต่ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยเราต้องการจะผลักดันสิ่งเหล่านั้นให้มันเป็น global มากขึ้นไม่ใช่แค่หัวข้อของช็อกมิ้นท์นะคะแต่หัวข้อของ สิบเอ็ด อุตสาหกรรมที่เราได้แถลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ festival ในเรื่องของหนังสือภาพยนตร์เกมซีรีส์ต่างๆที่ที่ สิบเอ็ด สาขาทั้งหมดนะคะ
และสุดท้ายนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็ย้ำให้สสของพรรคเพื่อไทยทุกคนที่มีผู้ช่วยสส ให้มาช่วยกันในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับช่วยกันสื่อสารข่าวสารสำคัญของพรรคและรัฐบาลให้มากขึ้นว่ามีกิจกรรมอะไรมีหน้าที่อะไรบ้างอะไรทำไปแล้วบ้างเพื่อสื่อสารให้ประชาชนรับรู้ว่าเพื่อไทยทำอยู่นะนะครับที่เคยได้หาเสียงเอาไว้ขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าในการประชุมสสเพื่อไทยเมื่อวานนี้มีการแจกถุงผ้าด้วยและถุงผ้าก็มีรูปของคุณอุ๊งอิ๊งและก็คุณเศรษฐาพร้อมทั้งข้อความที่ระบุว่าเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนซึ่งถุงผ้านี้จัดทำขึ้นโดยครูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็ชูกันสองคนแต่นายกคนเดียวนะนายกคือนายกเศรษฐาส่วนคุณอุ๊งอิ๊งนะครับไม่รู้ว่าถ้ามีการปรับครม.รอบหน้าจะก้าวเข้ามาในคณะรัฐมนตรีเศรษฐาเอ่อเรียกว่าหนึ่งทับสองหรือเปล่าแต่ณตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการชุดใหญ่ๆอย่างน้อยๆสองชุดด้วยกัน
แล้วก็เป็นรองประธานบอร์ดอีกสองชุดด้วยนะคะเมื่อวานนี้ในการประชุมพอเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์หลายคนก็ใส่ชุดไทยเข้าไปเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเอ่อเป็นการประชุมสสของพรรคเพื่อไทยครั้งแรกที่คุณอุ๊งอิ๊งนะคะในฐานะหัวหน้าพรรคขึ้นมานำในการประชุมเองเลยนะคะ
ครับ